มัน307เอ้ย 3370Z เลยอ่ะรถอะไรอ่ะ โอ้โหอย่างฟรี <laughs> อย่างฟรี
ครับ ครับ จะจบก่อนไหมจบก่อนได้นะ
ขอคุยส่วนตัวได้ไหม
ได้
คุยเลยเอาแล้วมาขอคุยส่วนตัวเฮียอะไรไปฟังด้วยมา
อย่าตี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 
ตัวไม่มีอยู่จริงหรอก
เสียง
ไม่แทง
อ่อนเสียงอ่อนเสียงหวานจังวะ
ไม่แทงไม่แทงอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยขอจบก่อนว่า ไอ้โชคเช้ามันก็ยังซิ่งๆอยู่เลย
ไม่จบครับขอพัก
ใจเย็น
ไม่จบ
ฟังก่อนซี
ให้พี่จอนคุยไป
เนี่ยมันยังเปรี้ยวอยู่เลย
คือผมอ่ะ แต่คือตีกับตาบอยคือผมก็คือตีเรื่องคนถูกไหม แต่คือผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้ว คือผมอ่ะแต่พอมันมาเจอเรื่องอินเวด
ไอโชคมันติดหรือเปล่าไอโชคมันติดอยู่หรือเปล่า ถามมันดูสิ
โชคติดเปล่า
ติดครับ
ติดอะไร
ก็ติดอยู่นี่
แต่ก็ติดรถอยู่ไงตอนแรกติดรถอยู่ไงตอนนี้
ก็กูไม่เอาไงทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดไงครับ
อ๋อ
จะจบก่อนหรือเปล่า
ก็มาคุยกับตาบอยนี่ไงว่า ผม
เฮ้ยอย่าพักเลยอย่าให้พักเหรอจะดีแล้วพักอ่ะ พักผมก็ผมเปื่อยหรือเปล่า จะมีหลักประกันหรือเปล่าสัก 4-5 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยให้พี่โอมไปแก้ขัดตาบอยหน่อยไป
ว้ายเฮียมึงจะเอามาทำหาอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ
เอ้ามึงจะได้ไม่เหงาไงก็ไปกี้ตาบอยบอกเขาเหงา
มึงไม่เห็นเขาเหงาว่ามาแค่คนสองคนเนี่ยมาทำไมอ่ะฮะ
เห็นไหมขับรถทั้งวันนะคนเดียว
เขาคนเดียวเท่ากับ20คนนะเว้ยมึงก็รู้ก๊อต
มึงเอาเขามาทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเดินมากูก็ไม่รู้
กูไปเอารถ
พี่จอร์จผมโดนกักบานด้วยเมื่อกี้
ผมก็งงเหมือนกัน
ตัวละครลับคนนั้นเป็นใคร
แล้วคิดว่าไงคิดว่าไหวแล้วกับอินเวดอ่ะ
ถามว่าไหวไหม
ไม่ตึงกว่าว่านะเขามีบงมีบ้านนะ
เข้าใจ แต่คือเขาแทงว่าผมแพ้ว่าไงเขาก็ต้องเอาพวกผมต่ออยู่แล้วไง
ต้องจบสแกงหรือเปล่า จบก่อนไหมอ่ะหรือยังไงดี
เบรกไม่ได้เหรอครับ
เงิน100 ล้านป่ะจอน
เฮ้ยไม่มันน้อยไป แท็ก300 คันบ้าน10 หลัง
ระหว่างสงครามอ่ะ พี่จะเบรกเหรอมัน ใช่เหรอพี่การเบรกอ่ะ คนมีเรื่องกันเดินผ่านกันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยตีนะค่อยตีเอ้ยมันไม่ถูกต้องพี่ จริงๆแล้วอ่ะ
จริงไม่ได้มากับหญิงด้วย
ยังไงดีนะ
จะเอาอะไรอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ
จะยอมอินเวดก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวจะยอมผมก่อนนะ แล้วค่อยมาแก้แค้นก็ยังไม่สายนะ
ตรงประเด็นไปเลยดีกว่าจะเอาอะไร
ถ้าผมยอมตาบอยผมก็ต้องโดนแจ็คต่ออยู่แล้วตาบอย
อะไรครับอันนี้เรื่องอะไรเหรอ
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
อันนี้อยู่แล้วผมอันนี้อยู่แล้วผมรู้ตัวอยู่ดีอยู่แล้วว่าถ้าผมทำอะไรตัดสินใจอะไรไปมันจะเป็นยังไงต่อ
บอกแล้วก็เป็นเพราะปากอ่ะก็พวกมึงก็ไปทำอะไรอยู่
ทำอะไรกูทำอะไร
เฮ้ย
กูไปทำอะไร
รู้อยู่
เฮ้ย เอาให้ดีนะ เราไม่มองว่า
เวทก็เพราะไปด่าเขา
ผมมองว่านะ ขอคิดก่อนนะ
เมื่อกี้ใครพูดว่าโดนอินเวดก็เขาไปด่าเขานะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ใครพูดนะ
สบาย มีอะไรหรือเปล่า
ครับผมพูดเอง
มีอะไรหรือเปล่า
อะไรอินเวดอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ไม่เมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนเมื่อกี้มีคนบอกว่าโดนอินเวดก็เพราะไปด่าเขา
ก็ถูกไหมล่ะ
เอาแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าผมไปด่าอะไรเขา ผมคุยกับพี่ผมนะ
ก็ผมยืนฟังอยู่เนี่ยก็ผมยืนฟังอยู่ตรงเนี้ย
ผมคุยกับพี่ผมไง
นี่มันคุณโรเบิร์ตอดีตหัวหน้าแก๊งอินเวดนี่ว่าสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เขาบอกว่าเขา อยู่ในรถฟังอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แต่ผมคุยกับพี่ผมคนนี้ไง
ไม่ลูกแก๊งมันก็ได้ยินไปเอาฟังมา
ไม่ลูกแก๊งไม่ได้ยินแต่คือคุยกับคนนี้ไง เขาไม่ได้ระบุชื่อแก๊ง
เอางี้ ตอนนี้ ยังไม่ได้อยากได้อะไรอะตอนเนี้ยเอ้ยก๊อตเพื่อน
ฮะ
ปวดหลังว่ะเฮียช่วงเนี้ย แต่ถ้าเก้าอี้นวดสักตัวอะไรเงี้ย
กูอยากได้เก้าอี้เหมือนกันนะเนาะ
กูเล่น
เก้าอี้อะไรวะ
เก้าอี้นวดเนี่ย
จะไหวเหรอคุณคิดว่าคุณไหวแล้วครับกับอินเวดอ่ะผมผีเข้าผีออกอยู่ด้วยนะบางทีอ่ะเอาจริง
อันนี้ใครเนี่ยผมขาวเนี่ย
ผมไม่ผีเข้าผีออกด้วยนะบางทีอ่ะ
มิงโก้เปล่า
ไอมิงโก้
ไม่อยู่
ใช่พี่ไอ้ไว้
ไม่ใช่มิงโก้
เอาเหรอ
ไอ้บัสรับดิ
คนในแก๊งมึงไม่ใช่เหรอก๊อตคนเนี้ย
ไม่
ยังพูดอยู่เลยว่าเขาอยู่แก๊งมึงเลยเขายังพูด
ก็ดูมันเปลี่ยนทรงผมมาสิเฮีย
ทรงเดิม
เออกูเข้าใจกูเป็นคนจำคนยากอ่ะ
แต่คนมันเยอะเข้าใจกูเข้าใจ
ไอ้หมูแก๊ปโทรหา
เยอะอะไรมึงเยอะกว่าหรือเปล่า มึงกี่คนอ่ะดีๆจอร์จวันนั้นที่มึงพูดกับกูอ่ะ
20เอง
20หน้าเลยตรงร้านค้ามึงบอกเท่าไหร่
20กว่าคน
35รอดีเลย5เดี๋ยวกูเค
ไม่ถึงส่งให้ดูได้เลยนะไม่ถึงจริง
เหลี่ยมอีกไอ้เหี้ย
เอ้า เชีย
พี่สมชายเลยครับพี่
ฮะ
เอ้า
พี่สมพี่ต้องเคลียร์แล้วเนี่ยเรื่องเนี้ย
เพื่อเคลียร์เรื่องแก๊งกันเลยเนาะ
เหี้ยจุกปั่นจิตจัดเลยมึงเนี่ย
มึง เลิกทำตัวอย่างเงี้ยจุกเพื่อนขอร้อง
ผมพี่มาเคลียร์เรื่องแก๊งให้ไหนแก๊งไหนครับมีปัญหาวะ
โอ้โหแล้วไว้หนวดเสมือนด้วย
เฮ้ยไอโชคมันก็ฝังใจเจ็บอยู่มันไอ้นี่อยู่แล้วผมดูทรงออกอยู่ จะแก้แค้นตรงนี้ก่อนไหมล่ะ แล้วก็ค่อยไปกลับไปทำตรงนู้นต่อ น่าจะคุยกันได้มั้งหรือจะจบฝั่งนี้ก่อน คือผม อ่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
แต่เลยเหี้ยอะไรก็มาถามมึงมึงบอกแล้วแต่
เขาจะคุยกันเองก่อนไงเห็นไหมล่ะ เขาจะคุยกันเองก่อนอ่ะเออถามว่าเอาไงอ่ะ โชคน้อง
ไม่ผมแค่อยาก พักตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เฮ้ย
พักตรงนี้แล้วไปตีอินเวด
ถ้าหมด
ถ้าตรงอินเวดจบเมื่อไหร่นะผมก็จะมา
วัยรุ่นตีกันน่ะวัยรุ่นตีกันน่ะ
เฮ้ย
งั้น
อันนี้ยังอยู่ในเขตโรงพยาบาลเหรอ
ค่ะเขตโรงพยาบาลหมดเลยตรงเนี้ย
เฮ้ยเรามานี่ดิ
คุยหน้าโรงพยาบาลดีกว่าไปยืนปิดตรงประตูหน้าโรงพยาบาลกันดีกว่า
พวกที่ไปแก๊งกลัวมานี่ดิ
โอ้ย
สูตรฟ้า
อย่าทำไปเลย ขอบคุณมากค่ะ
ให้มันพักก่อนก็ได้ให้เราได้ทำของอ่ะ
มึงฟังกูดิ
พี่เจเอา
พี่เจเอาออกไปก่อน
ไงอ่ะมึงจะเรียกอะไรออกมานะ
ผมไม่อยากตอนเนี้ย
ไม่อยากเรียกเยอะถูกไหม
เพราะว่ามันยังมันก็ถือว่ายังค้างคาอยู่พี่เข้าใจความหมายว่าสิ่งที่พวกผมโดนนะ
ใช่มันเหมือนโดนมันโดน
ไม่มันไม่มีแต่มึงมันไม่มีเว้ยมันไม่มีหยุดก่อนเว้ยมันต้องมาจบแค่นั้น
ไม่ใช่ไง
ซึ่ง
มันต้องมาจบแล้วมึงก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือเรียกว่าจะเอาที่อะไร
มันก็ไม่ยอมจบเว้ยแต่มันจะใช้คำว่าพัก
คาไม่มีแบบเฮ้ย
แต่
แป๊บแป๊บแป๊บหยุดแป๊บ
แต่ผมอ่ะผมก็ ไม่อยากตีตอนที่อินเวดมันยังไงนี่อยู่พี่เข้าใจความหมายใช่ปะ มันจะดูเป็นแบบว่า ไม่รู้อ่ะพี่
ก็ไม่ได้มันเหมือนลุม
ถูกใช่ปะใช่มันเหมือนไปลงไปลุมเขาเว้ยพี่ ซึ่งมีเบอร์หัวหน้าแก๊งอินเวดไหม
พี่เบิร์ด
จอดรถอยู่นะพี่
ไอ้นี่
ก็มีอีกอย่างหนึ่งมึงก็โทรไปบอกอินเวดอย่ามาเสือกกูตีกันอยู่ถ้ามึงเสือกกูเอามึงนะ
จริงอันนี้จริงอันนี้ถูก
นี่แหละ
ถูกมึงอยู่
ผมจะพูดแค่นี้แหละ
หรือว่ามึงอยากจะได้อีกหนึ่งมึงก็บอก
ใช่ อันนี้จริง
บอกมาจบกับมันซะมึงโทรมาแค่นั้น
เพราะว่าเวลามึงอยู่กับลุงลุงก็พูดอย่างนี้เวลาใครมาเสือกเขาก็เอาหมดอ่ะไม่เคยกลัวหรอก
กูก็ทำกันอย่างนี้นะกูไม่เคยทำอย่างอื่น
กูบอกกูบอกฟังกูนะเว้ยมึงแก้โชคไม่ได้มึงต้องแก้อินเวด
กูก็บอกไปแล้วนี่ไง เพราะฉะนั้น
เหยื่อ
โชคไม่ยอม
เหยื่อเว้ยเวลาสิงโตมันเจอเหยื่อเว้ยมันไม่ปล่อยให้ใครแย่งเหยื่อไปอยู่
จริงครับพี่จริงครับ
หรือว่ามึงอยากจะเป็นไฮยีน่าที่รอไป ค่อยๆแงบเข้าทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย
ครับพี่
แล้วไหนอ่ะ
มึงอยากเป็นสิงโตหรือว่ามึงอยากเป็น
ไงมันอยู่ฝั่งตรงข้ามไปดิไปถามมันเลย
ไหนอ่ะ
หน้ามันจอด
ไปเจอที่บ้านเลยดีกว่าไอ้เหี้ยโทรคุยเลยไร้สาระไปเจอที่บ้านดีกว่า ก็เอาคนไปกดดัน
เขายืนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ว่าไง
เอาเปล่า เรียกมันมาดิมึงเรียกมันมาประกาศดีเหี้ยหัวหน้าแก๊งมึงก็ประกาศเรียกอินเวดดีวะไอ้เหี้ย
ไหนมันอยู่ไหนมันยืนอยู่นี่เมื่อกี้อยู่ไหน
ประกาศดีวะไปไอ้เหี้ยไปหาเขาเว้ย
อ๋อมันอยู่นู่น
เหี้ยแก๊งกระจอกจังวะประกาศเรียกใครก็ไม่มา
เรียกมาดิหัวหน้าแก๊งอินเวดอะ
เอ้ยไอ้บอย
ได้ภาระแล้ว
ไอ้บอย ไอ้บอย
ว่าไงเรียกเขายังไม่มาต้องไปหาเขาถึงบ้าน
อะไรนะ
เฮียกระจอกว่ะ
ว่าไง
ว่าตอนนี้มันกำลังซุนอะไม่กดให้มันยับไปเลยวะ ให้มันขอจบมาไอ้เหี้ย
มึงต้องการอย่างนั้นจริงๆเหรอ
กูไม่สนวิธีการอะ
สนบ้างก็ดี
ทีมันอะยังไม่สนเลยไอ้เหี้ยเราเพิ่งจบมามึงฟังดิ
จบมา
มันเราเพิ่งจบมามันยังไม่สนเลยแล้วตอนนี้เราไปสนมันทำไมไอ้เหี้ยมันอยู่คนละแก๊งมันคือศัตรูไอ้เหี้ยไม่ต้องปานีหรอก
ได้พี่ปล่อยเขาตีไปก่อนเถอะ แล้วไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะพี่
ให้พี่ เรา
มันอยากจบให้มันจ่ายมา 2-3 ล้านอ่ะ
คือมึง
เราไม่ได้เสียหายห่าเลยอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ความผิดของเรา
แต่ถ้าเราสู้ตอนเนี้ยพี่ยังไงเราก็เสียเว้ย
ใช่พี่ตอนแรกเราแต่
ไอ้เหี้ยเราอ่ะพักอะเสาร์อาทิตย์มาไอ้เหี้ยแค่2 วัน2 วันมันมาเปิดเราแล้วมันไม่สนด้วยมึงเห็นหรือเปล่า
ส่งสักบาทเลยนะพี่
มึงฟัง
ยังไม่ส่งเลย
แก๊งยังไม่เคยเก็บเลยนะพี่
มึงฟังกูก่อนดิมึงฟังกูก่อนและอย่างหนึ่งเราเพิ่งจบมา2 วันมันก็ไม่สนนะอินมาผมมันก็มาเปิดเราเราทำไมเราต้องแคร์มันไหนเหี้ย ตอนเนี้ยมันกำลังซุนกูก็ไม่สนนะกู ยืนยิ้มอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้แคร์ด้วยเพราะแม่งทำอะไรกับเราไว้ไอ้เหี้ยให้มันซุนไปไอ้เหี้ย
แล้ว กูถามมึงนะก๊อต แต่กูก็คุยกับมึงดีกว่า
ขอทางหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
ขอทางหน่อยครับ
แต่มึงตอนเนี้ย
ไม่รู้อันนี้คือความคิดของกู
อันนี้พูดไม่ได้แต่ถ้ามึงลองมองในมุมนะ กูว่า
เราก็ไม่ได้ไปลุมนี่ให้มันมาจบซะถ้ามันอยากจบ
มันไม่จบไงมันไม่จบไง
ไม่จบมันก็ต้องรับตีนไปดิ
มันไม่จบไงซึ่ง มันจะเป็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่ กูรู้เลยว่า เดี๋ยวกูไปบอกมึงแล้วกัน
เฮ้ยบอกเลยอยากฟัง
กูว่าอันนี้แค่ความรู้สึกกูตอนนี้เฉยมึงว่าไงก็ว่างั้น
มึงก็ตอนเนี้ยมึงก็คิดแค่เรื่องตอนเนี้ย
สำหรับกูแม่งยังไม่สนเลยทำไมต้องสนมันนะ แค่นั้นอ่ะ มันก็แค่ เราออกมายืน
เรา
ไม่เรายืนคนละจุดแว่อะไรเฮียเลยรู้สึกคนละอย่างอ๋อนั้นอ่ะมันก็แค่อดีต กูไม่ได้สนอดีตอยู่แล้ว
มันทำเพื่อเราปักหลามหายทำของหายไปเยอะนะเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้มาหายแล้วพี่
มันบอกจบไม่ได้แจ็ครอซ้อนอยู่นั่นก็เรื่องของมันไอ้เหี้ยไม่ใช่เรื่องของกู
ถูก
ใช่มันยังไม่สนใจเราเลย
ปากมันพาซวยอะเราไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็อยู่ของเราดีๆมันก็เรียกเราไปเองอะ
พี่ก็ลองคิดดูพี่คนในแก๊ง
กูไม่ได้แคร์พวกมึงหรอกกูแคร์แค่เพื่อนกู
แค่ใครอะ
เดี๋ยววางปัดไว้เฮียบอยคิดไม่ออก หยอกแล้วยังไงก็ได้ผมง่ายแล้วแต่มันจะตัดสินใจอะผมยังไงก็ได้ผมแค่พูดเฉยๆปั่นจิต
แบบน้ำหมด
ไม่ได้ปั่นจิตแก๊งมันนะปั่นจิตแก๊งเราเองด้วยแหละตอนเนี้ย
นี่เนเวอร์นี่